เอาสวัสดีครับ อัดยังวะเฮ้ยอัดแล้ว โอเค วันนี้จะมา Review ขนมทานเล่นของเมืองนอกเขานะ ก็เห็นฝรั่งเขามา Review ขนมบ้านเราซะเยอะละ ก็เลย ลองไปหาขนมเมืองนอกเขามา Review ดู ขนมนี้ก็เป็นแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์ อะไรเนี่ย Sensible Portions นะ น่าจะออกเสียงถูก ก็ไม่ใช่ฝรั่งนะครับ แล้วก็ชื่อซีรีส์เป็น Garden Veggie Scrolls นะครับ มีเกลือทะเลด้วย แล้วก็เขาบอกว่าเป็นกลิ่น รสชาติเนี่ย แล้วก็สีก็มาจากของจริงเลย ไม่ได้ทำเทียมขึ้นมาเลย ไม่ได้ปรุงแต่งเลย เสร็จแล้วก็ ก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วย น้ำหนักซอง ก็จะประมาณ 28 กรัมนะครับ ทั้งซองนี้ ก็ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ชื่อดังนะ ชื่อดัง เป็นของมาจากอเมริกานะครับ อ่ะ คุณค่าทางอาหาร ต่อการกิน1ถุงนะครับ ก็จะมี ไขมัน 7 กรัม ไขมัน 7 กรัม แล้วก็ คอเลสเตอรอล 0 เลย โซเดียม 250 มิลลิกรัม โอ้ น่าจะเค็มนะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 16 กรัม แล้วก็โปรตีนน้อยกว่า 1 กรัม โอ้ ก็แทบไม่มีโปรตีนเลยเนาะ ก็แทบจะไม่ต้องนับเลย วิตามินทั้งหลายก็คือวิตามิน A 0 แคลเซียม 0 เลย มีธาตุเหล็ก 2% วิตามินซี 2% แล้วก็นำเข้าโดยบริษัทจุดๆนะครับ ทั้งซองนี้ 130 แคลอรี่ แล้วก็มีแคลอรี่จาก ไขมัน 60 หน่วยก็น่าจะเป็นแคลอรี่อะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อีกรสชาติหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ ไอ้ตะกี้ก็เป็น อีกรสชาติหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบบ สกรูส์นั่นก็เป็น คล้ายๆเป็นสติ๊กหรือว่าเป็นหลอดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชิปก็เป็นแผ่นๆ ก็ Veggie Chips เหมือนกัน แล้วก็แบรนด์เดียวกันด้วย แล้วก็มีเกลือทะเลนะครับ เกลือทะเลเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะบอกว่า เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วย แล้วก็น้ำหนักเท่ากันที่ 28 กรัมนะครับ โภชนาการต่อ1ซอง แคลอรี่130เหมือนกัน แล้วก็ไขมัน7กรัม คอเลสเตอรอล0โซเดียม250มิลลิกรัมเหมือนกันเลย คาร์โบไฮเดรต10กรัมนะครับ น้อยกว่าเจ้าตัวตะกี้นะเจ้าตัวตะกี้มี16กรัม แล้วก็โปรตีนน้อยกว่า1กรัมโอ้ตัวนี้เท่ากันเลยเท่า1กรัมเลยไอตัวตะกี้น้อยกว่า1กรัมนะครับ อ่ะแล้วก็ วิตามินก็เหมือนกันเลย 0% วิตามิน A 2% วิตามิน C นะครับ แคลเซียม0แล้วก็ ธาตุเหล็ก 2% ก็นำเข้าจาก บริษัทชื่อดังซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังเหมือนกัน เดี๋ยว สักพัก เดี๋ยวเราก็จะมา ลองแกะชิมกันดูนะว่าจะเป็นยังไง ก็ ทั้งสองซองนี่ราคาเท่ากันนะครับประมาณ40กว่าบาทไทยใช่แล้ว40กว่าบาทไทย ผลิตที่อเมริกา เดี๋ยวเราก็ไปลอง ชิมกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เรามาลองแบบแรกนะครับ แบบ Veggie แบบหลอดนะครับก็จะเป็นหลอดๆนี้คาดว่าจะมี3สีเนาะ ก็ลองแกะดูนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือ ไอ้เจ้านี่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีแผ่นหรือว่าลักษณะส่วนเกินของ ถุงพลาสติกออกมานะผมไม่คิดว่าไอ้การฉีกออกมาอย่างนี้มันจะ สะดวกว่านะผมก็เลยใช้ กรรไกรตัดดูนะครับ โอเค ตัดเลย ตัดแล้ว นี่คือข้างในนะครับ ก็จะมีหลอด สีเหลือง มีสีเหลือง อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะใช้กล้องโทรศัพท์ แล้วก็มี สี สีอะไรดีสีส้มๆออก เหลืองๆนะส้มๆส้มออกเหลืองๆหน้าซองก็บอกว่ามี3สีไหมครับ ดูข้างในแล้วมี เขียว โอ้โห เขียวเขียวดู เขียว เขียวจนเหลืองจนน้ำตาลไปเลยนะ เขียวจนเหลืองจนน้ำตาลไปเลย ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณ เยอะกว่าครึ่งซองอ่ะเยอะกว่าครึ่งซองมานิดนึงอ่ะ เยอะกว่าครึ่งซองมานิดนึง นี่ ต่อไปอีกรสชาติหนึ่งนะครับ เอาต่อไปแบบแผ่นนะครับพร้อมยังพร้อมเลยตัดเลย โอเค นี่หน้าซองเขาก็มี3สีนะ3สี ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณเลยครึ่งซองมา นิดนึง เลยครึ่งซองมานิดนึง ก็จะมีสี คล้ายๆตะกี้นะครับ ออกน้ำตาลเหลืองๆนะ แล้วก็สี ออก ส้มๆชมพูชมพู อีกอันนึงก็เหลืองเหลืองแบบเห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดมากว่าเหลือง เหลืองยังกับ เลเลยนะ โอ้มือมันเลยนะจับออกมานี่ค่อนข้างมันมากเลยนะ มือมันมากเลย โอเค ก็ ลองไป หาทานกันดูนะครับ สำหรับ เจ้า Veggie ทั้งสองซอง Veggie แบบหลอด นะตะกี้ผมพูดว่า stick ก็ไม่ใช่นะครับเพราะมันเป็นหลอดเนาะแล้วก็แบบชิป ชิปก็เป็นแผ่น โอเคลองไปหาทานดูครับ40กว่าบาท โอเคผม ตัดสินใจที่จะลองชิมให้ดูนะครับ อันแรกจะเป็นแบบ หลอดนะครับ สี อะไรอ่ะ สีเหลือง โอเค ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ ไม่สีชมพูนะ เหมือนกันนะสีเขียว ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ ไม่มีรสชาติจริงนะ เค็มๆนะออกเค็มๆ แต่ก็ได้กลิ่นมันฝรั่งนะ อีกอันนึง แบบชิป นี่สีเหลืองนะครับสีเหลือง ไม่รู้ว่าเห็นเป็นสีอะไรนะแต่สีเหลืองนะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเดะเลย สีชมพู ก็เหมือนกันนะเค็มๆเหมือนกันเลยรสชาติเหมือนกันเลย ผมว่าลิ้นเราไม่ทอง สรุปเหมือนกันทุกสีทุกรสชาติเลย ไม่ว่าจะหลอดหรือว่า แผ่น เหมือนกันเลยอ่ะ จริงๆเหมือนกันเป๊ะเลย